ภารกิจอย่างน้อบ้านนี้ พาคุณยายไปปลายหน้าบ้านนะคะไปแหลมบาลีไฮ
เพราะมันนี่ อันนี้มันเซแล้ว เดี๋ยวลูก กลางล้มยายไว้ก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเก็บนะ
ผมพามาชมสวนเหรอคะ
นี่ไงเขาบอกขอ2 บาท
อ้าวท่านประธานก็มา
นี่ไงนี่เพิ่งพอ
อุ้ย มีธูปมีเทียน
โอ้ยจะเดินไปไหน
เอาเข้ามาสิเอาโต๊ะเขาตั้งให้นั่งอยู่
จำเป็นเดินเอาก็ได้เนาะ
เดี๋ยว ลงถึงเราก็ลงข้างล่าง ที่มันขรุขระ
ตา ขาเก้าอี้มันไม่ดีเด้อ
ได้อยู่
ทำอะไรอ่ะพี่กำภู
ฮะ
เอ๊ะ
จะให้พ่อกับแม่เขา ทำพิธี อัญเชิญ เจ้าที่เจ้าทาง มาเอานั่งตรงนี้
9 บาท
ทำพิธีอะไรนะ
ดูแล
9 บาทพ่อ
ทำพิธีเพื่อเขาจะปักนี่เสาเข็มตรงนี้
พอให้
อ๋อจะปลูกสร้างเราก็ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
ไปตรงนี้แม่ตรงนี้นั่งก่อน ใช่ครับ
ระวังร่วง
แจ้งท่านว่าเราจะมี
นี่ ให้ท่านอำนวยอวยพร
ตรงนั้นมันร้อนไหม
สิ่งปลูกสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งสิ่งปลูกสร้างในเร็วๆนี้นะคะ
ที่ห้องนะ
ก็ถึงแล้วก็ได้ติดกับ
บริเวณนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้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 ฮ้อนฮ้อน
เอาก็อธิษฐาน มานี่ลูก
ตายายนะคะ
เด้อเจ้าเขียวทางเอ้ยลูกหลานขอปู่ขอฝังอยู่นี่เด้อขอพึ่งพาอาศัย
เจอ ที่จะทาง ลูกพ่อผู้พ่อฟัง เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเห็นมากขาขึ้นเด้อ
ที่อยู่ที่เรื่องนี้ เรื่องเพศลูกเรื่องนี้จะกิน ถ้ากินเด้อ ขออยู่เย็นเป็นสุข วันไปไหนบ้านแม่พี่
เดี๋ยวไปปัก วานเลยเนี่ยปักธูป มาพ่อ แกงก็ได้
ลูกเป็นหน่วยแล้วมั้ยแจ้งไม่ตัว ดินตรงไหนพี่ ข้างๆดินดำนี่ก็ได้มั้ง
พูนะดินดำพูนะ
เออดินดำ
นี่ปักไก่ต้นไม้อะไรเด้มันติดตาย
ลงไหม
ลงเลย
ที่ปลูกบนไหนก่อนละเท่า
ตรงนี้อ่ะพ่อ
ต้องใส่ดินนิดหน่อย
ไม่อยู่ตรงนี้พอดีสุดเขตพอดี
สุดเขตให้มันห่างกันพอซะหน่อย
กำลังดูเขตนะคะว่า สิ่งปลูกสร้างนี้จะตั้งหน้าตั้งตา
ไม่ได้
ต้นนี้เอาออกไปปลูกที่ใหม่เลย
บริเวณไหน
มันสุดไปหน่อยมัน
ไปปลูกทางนู้น
ตรงนี้เขาจะตีเป็นไม้ระแนง
เนี่ย
หลังตัว
อย่าไปคิดมาก
ไอ้ช็อปไงตรงนี้ปูพื้นยกดับขึ้นมาตีพื้นเป็นไม้ระแนง
ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะพ่อรู้ไหม
ด้านหน้าไง
เนี่ย ด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยด้านหน้าออกถนน
หันหน้าออกทางนี้เหรอ
ไม่หน้าจั่วจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าด้านนี้ก็ด้านหน้าด้านนี้ก็เป็นด้านข้างเปิดชม แต่หน้าจั่วมันจะอย่างเงี้ยพ่อ
คือหันจั่วไปทางเดียวกับหลังบ้านหลังใหญ่
ใช่ให้มันมาทางเดียวกัน
แต่ว่าด้านข้างสระน้ำก็เปิดโล่งสามารถที่จะมองวิวฝั่งนี้ได้
เปิด
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเวลาต้นไม้พวกนี้โตแล้วก็จะนั่ง
แต่ไม่ได้ปิดทึบนะพ่อ อยู่ใต้ร่มได้เลย
ใช่ครับตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้นั่ง
หางนกยูงนี่เขาไม้ใหญ่อยู่แล้วเนาะ
โอ้นี่ต่อไปก็ล่มตรงนี้
ต้องได้เอาออกอยู่แล้วล่ะต้นเนี้ย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฮะ พ่อมองว่ายังไงนะมะมุดน่ะเหรอเพิ่งปลูกได้ 2 สัปดาห์แต่ว่ามันถ้าปลูก2
มันมุดเราต้องออก
สัปดาห์น่าจะเอาขึ้นได้นะพี่เล็ก
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
ได้
แต่ว่าถ้าเขาใหญ่เขาก็จะบังร่มให้เรานะ
ใช่สวยด้วยล่ะ
เฮ้ยไม่สวย
เหรอ
ต้นไม้มันอยู่ใกล้เกินไปมันต้องออกไปเราปลูกนั่นลงไปในน้ำในสระน้ำนู่นน่ะ
อ๋อ มันก็อยู่ใกล้เกินไปอย่างที่พ่อว่า
ไอ้พ่อ มันสุดนั้นน่ะที่มหายืนอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวดู เนี่ยตรงนี้ได้ไหม
คือ
มันก็ไม่ต้องปลูกใหม่ไงตรงนั้น
ไม่ไปถึงต้นละมุด
ไม่ถึงเหรอ
เนี่ย
ไม่เป็นไรลองปักดูก่อนก็ได้
แต่เราก็ ทำโครงถ้าเกิดโครงข้างล่างเป็นเหล็กหรือเป็นไม้เราก็ตีอ้อมแล้วก็ไม้ระแนง
ไม่ได้ มันต้นใหญ่เกินไป
ละมุดต้นใหญ่นะ
เราจะปลูกไก่ให้มัน เหมือนทำเล่นมันไม่ได้นะทำบ้านนะเนี่ยไม่ใช่ทำเล่นนะ โอ้โห
เขาก็หู้อยู่หรอกพ่อใหญ่
พ่อใหญ่มองบ่ออก
อ๋อเดี๋ยววาดรูป
มองออกไม่ออกได้ไงอ่ะ
พ่อใหญ่เขาจะเน้นตัดเตียน
เนี่ย ทำเสา12ต้นเนี่ยใครว่ามันจะไม่ใหญ่
เมื่อมาหา
มองดูอย่างนี้มัน ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่า
มัน 12มาทางนี้
ถ้าทำลงไปแล้วมันใหญ่
มัน12มาทางนี้
มันยาวไปพุ่นพ่อใหญ่แหวง
เงามาทางพี่
แบบตอนนี้ก็ลงตัวแล้วนะคะที่เถียงกันนี่เถียงกันเล่นๆนะคะ <laughs> ยังไงคะอาจารย์
ยังคงไม่
เรื่องเราเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวต้อง
เรายังเถียงกันเรื่องแบบอยู่เลย
ยายชายเขาจะมาวันไหน
สรุปจากโครง
เดี๋ยวทำไปแล้วก็อัปเดตแฟนๆไปแล้วกันนะคะ
ตอบ เบื้องต้นเรา
ใจไม่มาหรอกมาตะลัน
มะนาว เฮ็ดยัง เก็บเป็นมะม่วง อ๋อมันร่วงเหรอ เยอะไหม เยอะมาก ไหนมาดูซิ หมดยัง
ยังไม่หมดเลย มันเยอะมากเลย
หนูเอาไปตากใส่เตียงไว้ก็ได้ เนี่ยเตียงทางนู้น ต้องตากให้แห้งก่อนไม่งั้นคั่วแล้วมันจะเป็นยางทางนู้นปูลงไปเทงไปเลยเอาไปทำอะไรเปล่า
อันนี้ให้ลูกค้าค่ะ
ให้ลูกค้า คืออะไรอะภาพ
เขาจะเอาไปเพาะ
เขาจะไปเทาะ ไปเพาะอ๋อ ความหมายคือไม่ได้ไปคั่ว อ๋อเอา จริงเหรอ เขาอยากได้เหรอ อ๋อเอาไป งอกแน่นอนค่ะเพราะว่าอันนี้มันหล่นลงมามันยังงอกเลยนะ อ๋อเก็บให้ลูกค้า ไม่ได้ยินไงนึกว่าเก็บ <laughs> โอ้อาค่ะแบ่งปันกันไปค่ะ โหบำรุงหน้าดูเลยนะ เอามันได้ที่แล้วเหรอเดี๋ยว
เก็บได้แล้ว
เบังเป็นบ่
โอ้ได้แล้วเนี่ย
ใส่
เนี่ยดูดิ
ดูยังไงดูยังไง
แห้งแล้ว เนี่ย
ไหน
เครือแห้งหมดแล้ว
เครือหรืออะไร
นี่
คั่วเปล่า
ได้แล้วเก็บได้แล้วล่ะ
จริงเหรอ
พี่พรบอกเก็บได้แล้วเนี่ยดูที่เนี่ยแก่แล้ว
อ๋อนึกว่าดูเองเป็นโถเอ้ย
นี่
มีลูกเดียวบ่
มีอีก จะเคลียร์ตรงนี้ จะได้เคลียร์ตรงนี้
ลูกที่สอง
แก่แล้ว
หมายถึง
แก่จนเหลืองแล้ว
ทำไมคุณลูกหน่อยแท้ สมพ่อพอว่าแหวะพยาแบกแล้วอยากได้พันธุ์ใหม่เนาะ อุ้ยนี่อันนี้มีสตอรี่ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนขอเบิ่งก่อนอันนี้คือแผล บาดแผลในใจ
บาดแผลรถ
บาดแผล
ถอยหน้าถอยหลัง
รถใคร
ฮะ
นี่
รถผู้ใด
โอ้ก็
<laughs> ผู้ใดขับรถบ่เก่ง
ได้3ลูกของเพิ่นอยู่เด้ละเนาะโอ้เมื่อเช้าทำไมไม่ ตัดนี่ FC จะได้ด้วยนี่
นะ 3 ลูกเนี่ยนะ แต่มันไม่สวยไงลูกใหญ่อ่ะมันโดนรถเหยียบ
ไม่สวยแต่อาจจะอร่อยนะ
โอ้ยโดนรถเหยียบไป
โอ้นี่อีกลูกหนึ่ง
ใส่
หรือจะเก็บไว้ก่อนว่ะพี่พร
ฟักทองมันเก็บได้นานอยู่แล้วนะ
เอาเก็บยังไงอ่ะนั่นเราอ่ะ
ฮะ
อุ้ยอันนี้ก็งามอยู่เด้เนี่ยเอ๊ะแต่พันน้อยเนาะมันกันลูกหน่อยๆเนาะ
นั่นนะเก็บ
ทำไมมันลูกบ่ใหญ่ฮะ
มันใช่พันธุ์เรามาจากท่ายางหรือเปล่า
สงสัยจะเป็นพันธุ์พ่อที่เอามาหยอดอ่ะ
ไม่รู้
นั่นแหละถ้ามาหาเอามาจากกำแพงนะมัน
น้อยบ่
สูงสุดแล้วแค่นี้สูงสุดเลย
มันของกำแพงเพชรเหรอ
ก็พันกำแพงเพชรอะไร
ครับ
แล้วทำไงต่อเฮ้อ
ก็
รื้อเลย
เสร็จ ก็ต้องรื้อตรงนี้เดี๋ยวจะ
อ๋อ
อยู่ข้างหลังนะเป็นพืชเลยกกเสานะ
เออใช่มะนาวเนี่ย ขับรถผ่านมังคุดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มันถูรถนะเรารู้สึกว่าเอ๊ะอะไรลากปืด
ต้องค้ำแล้วก็ประตูให้มันเปิดปิดได้หน่อย
ๆ โอ้เขาเอ็นเอ๊ะทำไม ละมุดเอ็นก็ไม่รู้เนาะ โดนไอ้นั่นหงำ
หาแสงหาแสง
โดนมะละกอหงำ ห่างกันประมาณเมตรเดียวนะคะมะนาวกับละมุด แล้วก็มีบักเขียบอีก1 เมตร เอ้า คือสิออกได้บ่นี่
ก็ไม่ต้องออกแล้วปิดเลย
<laughs> ประตูเพิ่นก็แน่นหนาคัก <laughs> เฮ็ดหยังนะ
โอ้มันมีที่ล็อกอยู่ตัวนี้
เฮ็ดทำไมอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
ช่วยอยู่ เนี่ย ช่างพรฮะ ทำไมประตูมันไม่ตรงรูสักอัน
อ๋อรู้แล้วมันหย่อน
ฮะ
ไม้เสาไม้
เหรอ
เกิดอาการง้าง อาจจะโอ้สนิม
แล้วอันนี้ก็ไม่ตรงไม่เท่ากันด้วยนะเนี่ย
เขอะอันนั้นฝั่งนั้นตกแล้วแหละ
ช่าง ช่าง
<laughs>
ยังไงตาเหล่อะ
ฝีมือคุณกำภูเหรอคะเนี่ย
เคลียร์ฟักทอง คุณพ่อแหวงเดี๋ยวก็ตัดหญ้า
อ๋อ
ปรับแต่งสวนตรงนี้ให้สวยหน่อย
จะปลูกลงผักเลยไหม
ผักจะนี่เลยตั้งแต่ต้นมะละกอไปนู่นเลยแถบซ้ายมือเป็นแปลงผักต่างๆนานา แล้วก็
เอางั้น
ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะตอนนี้คุณรัชนี ต้นบักเฉียบครับ กำลังแหล่งนะฮะทุกต้นที่ลุงพรบอก
โอ้โห
หวาน
ไม่ยอมถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเลยนะ
อร่อยมาก มันร่วงไง
อ๋อ
ลุงพรบอกหวานโคตรดูนี่
น้ำตาลแน่นๆ
นี่มันจะเป็น อะไรที่เราภูมิใจอีกอันหนึ่งมันเยอะนะคุณรัชนีนี่ ดู บักเขียบทั้งนั้นเด้
ได้เวลาของเขา
นี่ความภูมิใจ โน่นโน่นเห็นไหม ต่อไปจะได้ป่าบักเขียบด้วยนี่
บักเขียบคืออะไรคะ
โอ้น้อยนานี่แล้ว
<laughs>
พุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่ต้นบักเขียบพุ่นเด้พุ่นน่ะ เป็นป่าเลยยายทองนาคเขาชอบ
เออ
กินบักเขียบ
ทำอะไร
ห่อฝรั่งครับ นี่
เอาไม่ห่อชมพู่ล่ะ
เดี๋ยวห่อฝรั่งสมควรห่อแล้วเนี่ยดูที่เนี่ย
เอ๊ะฝรั่ง
โอ้ถ้าห่อช้ากว่านี้โอ้ทันไหมเนี่ย
มันไม่ทันเหรอวะเนี่ยไม่ทันละมั้ง
ลองดูก่อนดีกว่าปล่อยทิ้งนะ
แต่อาจจะยังแก่นอยู่ไม่หรอก แต่ตอนเนี้ย สนใจชมพู่ ออกดอกสะพรั่งอีกแล้วดู
แล้วอันไหนที่ห่อได้อะชมพู่
เขาบอกว่ามันต้องสลัดดอกก่อนทีเนี้ยมันมีบางลูกที่มันสลัดแล้ว
อันไหนเนาะ
บางลูกที่มันสลัดแล้ว
อ๋อนี่ไงข้างล่างนี่ไง
แต่ว่า มันสลัดยังไม่หมดมีสลัดเป็นบางอัน
นี่ไงข้างล่างนี่ไง
สลัดเป็นบางอันก็ห่อเป็นบางอันแล้วกันนะ อุ้ยเดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ให้ดูหนอน มันมาแล้วพอมันสลัดปุ๊บมันมาเลย ดูนะ
เป็นยังไง
มันเกาะอยู่ตรงนี้เลยสีดำๆเดี๋ยวให้ดู
อ๋อเห็นละ
เอ้ยมันจองก่อนเราด้วยค่ะดูค่ะพอสลัดดอกปุ๊บมันมาแล้วจ้า เรดาร์เลยสายเลย สายไปสายมาเลยเดี๋ยวเขียวก่อนนะไม่รู้มีบุ้งมีหนอนหรือเปล่าไอ้มีนั่นเปล่า เอ้ย
มาหยิบถุงมาให้แน่
เขี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะห่อนะคะ เดี๋ยว
สลัดดอกหรือยังเนี่ยวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูไม่เป็นเว้ย
ยังครับยัง
เอา แล้วสลัด
เดี๋ยวได้ น่าจะได้ลูกนี้ลูกเดียว
มันจะเป็นโบไงถ้าสลัดดอกอ่ะ
มันเนี่ยตัวเนี้ยได้
เอาเหรอ ไหนเป็นแบบไหน
ตัวเนี้ยได้
ไอ้ข้างล่างยังไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี้ยได้
อ๋อ
แต่มันกำลังร่วงแล้วแหละก็ใกล้แล้วแหละน่าจะวันสองวันนี้แหละแต่ว่าหนอนมันมารอแล้วดูมันช่างรู้เนาะ
มันก็มายึดหัวหาด
มันช่างรู้เนาะ จริงๆเลย
กินยากอยู่นะฮะท่านผู้ชม ชมพู่เพชร สายรุ้ง ไม่ใช่ง่ายนะครับ
เอานี่ได้ 2-3 ลูกแล้วนะเนี่ย มันต้นเตี้ยเนาะมันต้องสูงๆเราถึงจะ เดินเข้าไปหามันได้
เนี่ยมัดอย่างนี้เลย ไม่มีทางเข้าได้เลยอย่างนี้
อะไรอ่ะ นี่
โอ้ย
ออกมาทั้งลูกเลย
โอ้ย
เนี่ยมือผู้ชายเป็นอย่างเงี้ย พี่ เด็ดออกมาทั้งลูกเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำบัตรที่เนี่ย
แกะออกมาสิ
โอ้ยหากิน
โอ้ ยเสียหายหมดเลยค่ะ
เอาไปชกมวยไหม
เออมือหนักกันเหรอ
ไม่ต้องแล้วนะ
หมัดหนัก
โอ้ยเสียดาย
โอ้ย
ดูสิเห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
เขาสลัดดอกแล้วนี่คือเขาพร้อมที่จะเป็นลูกลูกเขาก็จะยาวจากตรงขั้วขึ้นไปนะคะ
เอา
เดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งเลย
อ้าว โอ้ย
โอ้ยเสียดายลูกนี้
เออ นั่นน่ะสิจะได้กินนะ
เอาเชือกฟางมาหน่อยพี่อันนี้ขาดละ อันนี้จะห่อทีเดียว3ลูกเลยนะ
เออ
4ลูกเลย ก้านนี้นะคะ ห่อเรียบร้อยแล้วในนี้มีอยู่4ลูกนะคะอันนี้ยังตูมยังไม่สลัด อันนั้นบานแล้วแต่ยังไม่สลัดเดี๋ยวรออีกวัน2วันน่าจะสลัดดอกหมด ชมพู่เพชรของเรา อันนี้
ทับทิมกำลังช่อใหม่
อันนั้นพับพลึง
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขน
ป๊า
ใหญ่สำแขนของ อายแซบกว่าเขา บักกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซบกว่าเขาทั้งยาวใหญ่
เอ้าไวไวเรเข้ามาจะแตงโม ลูกโตโตแดงใจวายหวานเด้อพี่
ข้าวหลามอายคัดข้าวสีอย่างดี กำดูสิบังสำแขนเนื้อแน่นใน
น้องนี่มีแตงโมใหญ่ใหญ่ รูปได้ใบได้เด้อคุณ พี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลี
แม่นบ่
ใหญ่ละใหญ่ใหญ่อีหลีแตงโมแตงโมโอ้โหโอ้โหเป็นตาแซบคักหลายแดงใจไว้ละคนค้า
เฮ้ย